ติดไฟแดงแต่แฟนอยาก X สวัสดีครับเทนวิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้มีคำถามชวนสงสัยมาจากสาวๆอีกแล้วนะฮะเนื่องจากว่าล่าสุดมีคนถามมาว่าติดไฟแดงค่ะมีประจำเดือนค่ะแต่มีประจำเดือนทีไรแฟนชอบขอมีเพศสัมพันธ์ทุกทีเลยแฟนอยากมีเซ็กอยากสอดใส่ตอนที่เรามีประจำเดือนเราจะสามารถทำได้ไหมคะผู้หญิงจะเป็นอันตรายไหมคะหรือเราจะท้องไหมคะก่อนอื่นเลยผมจะบอกเลยว่าไอ้คำถามต่างๆมาเนี่ยผมจะไขข้อข้องใจให้คุณทีละข้อ ข้อ 1 ท้องไหมมีสิทธิ์ท้องผมเคยไปถามหมอมานะฮะถึงแม้จะมีประจำเดือนก็ตามแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้วันที่ประจำเดือนหมดมันจะมีไข่ใหม่ตกมาเร็วหรือเปล่าหรือคุณทำเร็วทำช้าระหว่างวันดังนั้นก็อย่าเสี่ยงดีกว่าที่จะแบบว่ามีเซ็กกันแล้วหลั่งข้างในโดยที่คุณคิดว่ามันจะไม่ท้อง 100% ถึงแม้มันจะมีความเป็นไปได้ 1% เราก็ไม่ควรเสี่ยงนะฮะ2ผู้หญิงที่ถามผมมาว่าเฮ้ยมันจะมีอันตรายหรือเปล่าผู้หญิงจะมีอันตรายหรือเปล่ามีอันตรายถ้าของผู้ชายไม่สะอาดเช่นผู้ชายเป็นพาหะนำเชื้อโรคต่างๆพวกไวรัสพวกแบคทีเรียพวกเชื้อ HPV หรือแม้แต่เชื้อ HIV เนี่ยอย่าลืมนะเวลาน้องสาวคุณมีประจำเดือนเนี่ยคือภายในช่องคลอดเยื่อบุช่องคลอดผนังมดลูกปากมดลูกทุกส่วนเลยมันอ่อนแอนะฮะเวลาสอดใส่เข้าไปเนี่ยมันจะง่ายต่อการติดเชื้อง่ายต่อการระคายเคืองง่ายต่อการอักเสบยิ่งถ้ามีเพศสัมพันธ์ที่รุนแรงแล้วผู้ชายไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้ดีหรือตัวเขามีโรคประจำตัวหรือโรคติดต่ออะไรเล็กน้อยมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้หญิงเกิดความระคายเคืองหรือติดเชื้อได้โดยง่ายดังนั้นถ้าจำเป็นจริงๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆและจะต้องมีเซ็กแบบสอดใส่ตอนวันที่มีประจำเดือนจริงๆนะครับแนะนำว่าให้ผู้ชายใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งและใส่ตลอดด้วยนะไม่ใช่ทำไปแป๊บหนึ่ง10 นาทีแฟนบอกว่าอุ๊ยกำลังดีเลยค่ะขอถอดถุงยางและเสียบไปใหม่ไม่ได้ต้องใส่ตั้งแต่ต้นจนเสร็จเพื่อป้องกันน้องสาวของคุณติดเชื้อนะครับแล้วก็เวลามีประจำเดือนเนี่ยมีเซ็กกันอย่าซาดิสผู้ชายผมก็เคยตอนวัยรุ่นเนี่ยบางทีแบบขอแฟนฝ่าไฟแดงนะฮะแล้วเราก็เห็นเลือดเราก็เกิดอารมณ์เราก็เกิดความดิบเถื่อนเกิดความซาดิสแล้วทำแรงไปตอนมีประจำเดือนผู้หญิงจะเกิดการอักเสบในช่องคลอดหรือปากมดลูกได้ง่ายดังนั้นถ้าจะมีเซ็กกันแบบฝ่าไฟแดงใส่ถุงยางทุกครั้งแล้วก็ทำให้อ่อนโยนทำให้อ่อนโยนทำให้เบาๆแล้วเสร็จเราต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเลยทั้งผู้ชายและผู้หญิงไม่ได้ห้ามแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องมีจะดีกว่ารอแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็หมดไปแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติคุณไม่อยากให้เขาสอดใส่เข้ามาในวันที่คุณมีเมนคุณรู้สึกว่ามันสกปรกมันไม่สะอาดเนี่ยสาวๆก็สามารถมีตัวช่วยได้ที่จะทำให้ผู้ชายไม่ต้องหนีไปนอกใจหรือแอบไปช่วยตัวเองนะฮะด้วยอะไรด้วยมือของคุณนี่ไงด้วย2มือแม่นี้ที่สร้างโลกนะฮะด้วย2มือเมียนี้ที่ทำให้ผัวเสร็จได้นะครับเพียงแต่คุณต้องศึกษานิดนึงว่าแฟนคุณเนี่ยเขาชอบให้สัมผัสยังไงชอบให้กำแน่นชอบให้กำหลวมแล้วคุณก็ใช้มือทำให้เขาได้นะครับหรือใครที่ advance กว่านั้นใสาวๆอาจจะใช้ปากทำให้แฟนคุณก็ได้การ oral sex ในตอนที่คุณมีประจำเดือนเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผู้ชายเนี่ยไม่ต้องไปนอกใจหรือหนีไปซุกซนที่อื่น แต่ทางที่ดีนะ อันนี้คือผมเคยปฏิบัติแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแฟร์ผู้หญิงก็ฟินผู้ชายก็ฟินก็คือผลัดกันช่วยตัวเองนะครับเขาทำให้คุณคุณทำให้เขาหรือบางทีคุณทำให้เขาแล้วก็เขาใช้นิ้วให้คุณก็ได้ แบบเนี้ยมันก็จะทำให้ทั้งคู่ถึงจุดสุดยอดไปด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องสอดใส่ไม่ต้องเลอะประจำเดือน แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อแต่อย่างใดนะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับสาวๆสามารถพูดคุยเปิดใจคุยกันได้ เรื่องเซ็กอย่าปล่อยให้มันเป็นปัญหา อยากแบบไหนชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนไม่อยากแบบไหนเราสามารถเปิดใจคุยกับแฟนเรา ถ้าเขารักเราเขาก็จะต้องปรับเข้าหาเราได้ แล้วเขาก็จะต้องเข้าใจในความต้องการของเรา เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเวลามีประจำเดือนเนี่ยบางทีอารมณ์ก็หงุดหงิดจิตใจไม่ปกติใจลอยเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวไบโพล่านะฮะดังนั้นพูดกันดีๆ ด้วยความเข้าใจดีกว่าแบบเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผู้ชายก็จะเสียใจน้อยใจ หรือว่ายอมเขาไปแล้วเราก็รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่รู้สึกไม่ชอบสุดท้ายตัวเราก็จะไม่มีความสุข ทีนี้ถ้าใครคิดได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็อยากเรียนรู้วิธีในการใช้มือในการใช้ปากที่จะทำให้ตัวเราและตัวเขาฟินไปด้วยกันเนี่ยผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะครับสนใจเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วทักมาที่ Line @tenowik ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลย บอกว่าอยากเรียนคอร์สใช้ปากค่ะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะแนะนำนำเสนอให้คุณว่ามีราคาเท่าไหร่มีส่วนลดอะไรไหมมีโปรโมชั่นอะไรไหมนะครับอย่าลืมนะครับทักมาที่ Line @tenowik นะครับแล้วเจอกันครับ